สวัสดีครับ พบกับ Renovate Home นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของการประหยัดไฟฟ้า หรือค่าไฟฟ้านั่นเองนะครับ ยุคนี้เราต้องประหยัดกันมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเรื่องภาษีของทรัมป์ ก็ดีนะฮะต่อไปก็ สินค้าบางรายการก็อาจจะมีราคาที่เพิ่มขึ้นนะครับ คราวนี้ เราจะรัดเข็มขัดกับค่าไฟฟ้าได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาลองกันดูก่อนนะครับว่า มีบ้านไหน ค่าไฟแพงบ้าง ลองคอมเมนต์กันมานะครับ ว่าค่าไฟแต่ละเดือนเนี่ยประมาณเท่าไหร่ พร้อมทั้งบอกด้วยนะครับว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าหลักๆมีอะไรบ้าง แล้วเรามาดูกันว่าทำไมมันถึงแพง สำหรับบ้านผมนะครับ เป็นอาคารพาณิชย์3ชั้นนะครับ เป็นอาคารพาณิชย์3ชั้น ค่าไฟเนี่ยก่อนที่ผมจะทำการลดราคาไฟฟ้าได้เนี่ยอยู่ที่เดือนละประมาณนะครับ 5,000 ถึง 6,000 บาท แพงชิบหาย เปิดเป็นโรงงานเล็กๆได้เลยนะครับ ราคาขนาดนี้นะ ผมก็มาวิเคราะห์ว่าเฮ้ย เราจะทำการลดค่าไฟฟ้าเราได้ยังไง ข้าวของเครื่องใช้ก็แพงขึ้น ค่าอุปโภคบริโภคก็แพงขึ้น อยู่ไม่ได้แล้วนะครับ ค่าไฟเดือนละ 5,000 กว่าบาท 6,000 เกือบ 6,000 นะครับ ถ้าหน้าหนาวนะครับ ก็อาจจะลดลงมาเหลือประมาณสัก 3,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาท 3,000 ประมาณนี้นะครับ แพงไหมล่ะ โคตรแพงเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า คร่าวๆเนี่ย บ้านผมมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะมาลดค่าไฟกันได้อย่างไร นะครับ รับรองได้ว่า ลดได้จริงๆ เดี๋ยวผมมีบิลค่าไฟมายืนยันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ เรามาเริ่มกันจากบ้านผมมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้าง แล้วก็ มีคนอยู่กันกี่คนในบ้านหลังนี้ ก็คืออาคารพาณิชย์3ชั้นเนี่ยนะครับ บ้านผมอยู่กัน3คนนะครับ แค่3คนเองนะ2ห้องกับ3คน แน่นอนครับ แต่ละห้องก็มีแอร์ครับ เท่ากับแอร์2เครื่องนะครับ ตู้เย็น3เครื่องนะครับ ไมโครเวฟ2ตู้นะครับ แต่ที่มากกว่านั้นอาจจะมากกว่าบ้านอื่นก็คือบ้านผมมีตู้ปลาเป็นตู้ปลาทะเลสวยงาม ความใหญ่ก็ประมาณสัก50 นิ้วนะครับตามรูปเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับ คราวนี้เนี่ย นอกนั้นก็จะเป็นทั่วๆไปมีปั๊มอาบมีปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำ นอกนั้นก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าจิปาถะทั่วไปพัดลมแสงสว่าง อะไรต่างๆแต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับทั้งบ้านไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น เป็นไง เครื่องใช้ไฟฟ้าประมาณนี้กับค่าไฟประมาณ 5,000 กว่าบาทเกือบ 6,000 เป็นไงมั่งฮะ หนักอยู่นะ คือเป็นเงินเดือนของ หลายๆคนได้ครึ่งเดือนเลยอะครับ ผมต้องหาเงิน 5,000 กว่าบาทในช่วงหน้าร้อนกับหน้าฝนเนี่ยนะครับ หน้าหนาวประเทศไทยคนตัดไปมั้งมีอย่างมากก็อาทิตย์2อาทิตย์ เนี่ยผมต้องหาอย่างเงี้ยทุกเดือนประมาณเดือนละประมาณ 5,000 กว่าบาทเกือบ 6,000 ทุกเดือน เริ่มไม่ไหวนะฮะ คราวนี้ก็เลยมาลองดูว่า ทำไงดีคราวนี้เนี่ยวิธีการแก้ปัญหาของผมนะครับ เคยมีรุ่นน้องผมคนหนึ่งมาเที่ยวที่บ้านนะครับ ก็ เขาบอกว่าทำแบบนี้สิ หนูเพิ่งทำไปเขาเป็นผู้หญิงนะครับ แอร์บ้านพี่เก่าแล้วนะ เก่าจริงผมใช้แอร์ตัวนี้มาประมาณสัก ตั้งแต่ผมอายุประมาณ26 25 26ตอนนี้ก็ ประมาณสัก20ปี ซึ่งโคตรถึกเลยนะครับ แอร์นี่โคตรถึกเลยมีซ่อมบ้างอะไรบ้างก็ใช้งานได้เย็นเย็นอยู่นะฮะ ผมก็ เปลี่ยนแอร์คือห้องผมค่อนข้างใหญ่ห้องนอนอะเนาะมันก็ใช้ประมาณขั้นต่ำต้องใช้ประมาณ18,000 BTU ก็ ถ้าเปลี่ยนกันจริงๆก็ คร่าวๆนะราคาคร่าวๆพร้อมติดตั้งพร้อมแอร์พร้อมอะไรเนี่ยก็ประมาณสัก 20,000 หมื่นปลายๆถึง 20,000 ก็โอ้โหหนักอยู่นะสำหรับ คนที่ ยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะเปลี่ยน แต่คราวนี้ถ้าเปลี่ยนไปแล้วอ่ะค่าไฟมันลดลงไม่เยอะทำไงอ่ะ ผมก็ถามน้องคนนั้นไปต่อว่าแล้วถ้าเกิดพี่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ย สมมุติว่า ตีไปเลขกลมๆอ่ะ 20,000 เสียตังค์ไป 20,000 แต่ค่าไฟสมมติอาจจะลดลงเพราะเราก็ไม่รู้เนาะว่า ไอ้คำว่าเบอร์5 1ดาว2ดาวอะไรเนี่ยที่เป็นแบบใหม่ๆเนี่ย inverter ด้วยเนี่ย ถ้ามันลดสัก400 500มันซึ่งมันแทบไม่มีประโยชน์แต่เราต้องเสียตังค์ถึง หมื่นปลายๆกับถึง 20,000 เนี่ย ก็หนักหนักเข้าไปใหญ่ ใช่ไหมฮะบางครั้งเรามีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆแต่ต้องมาเสียตังค่าแอร์แพงขนาดนี้แต่ว่าค่าไฟลดสมมุตินะลดสัก 300-400 อย่างเงี้ยมันแทบไม่เกิดผลอะไรเลยถูกไหมฮะ เขาบอกว่า น้องคนนี้เขาบอกว่า หนูเปลี่ยนมาแล้วพี่ ค่าไฟห้องหนูลดประมาณ1,000กว่าบาทบอกเฮ้ย แอร์เครื่องเดียวเนี่ยนะลดประมาณ1,000กว่าบาทเป็นไปได้เหรอ ผมก็มานั่งคิดคราวนี้เนี่ย ทำไงดี เปลี่ยนดีไหม น้องเขาบอกว่า หนูก็ไม่มีตังค์เหมือนกันนะตอนก่อนจะเปลี่ยนเนี่ย เพราะแอร์เครื่องนึงเอาไป turn ด้วยเนี่ยก็ได้เต็มที่ก็1,000 1,500เวลาเขาตีราคาให้เราอะเนาะมันก็ตีเป็นของเก่าตีเป็นอะไหล่อะไรอย่างเงี้ย บอกว่าหนูทำแบบนี้ค่ะ หนูอะ ไปผ่อน แบบไม่ต้องอาจจะมีดาวติดเล็กๆน้อยๆ1,000 2,000อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผ่อนไปเป็นเดือนๆก็คือพูดกันง่ายๆนะครับก็คือเอาค่าไฟที่เราต้องจ่ายเพิ่มเติมส่วนเกินเนี่ยสมมุติว่าน้องก็บอกว่าลดมาประมาณ1,000 ถึง 1,000 กว่าบาทเนี่ย แล้วสมมติว่าเราผ่อนแอร์ใหม่ ผ่อนไปสัก1,000 กว่าบาทเหมือนกันก็เท่ากับว่าเราเอาค่าไฟส่วนต่างเนี่ย มาผ่อนแอร์ใหม่นั่นเองนะครับผมก็เฮ้ยน่าสนใจว่ะ ผมก็เลยทำข้อมูล research ข้อมูลดูว่าเอ้ยแอร์รุ่นไหนอะไรยังไงเอาแค่พอใช้ได้ เราอาจจะไม่ต้องแบบหรูหราหมาเห่า เครื่องนึง18,000 BTU เครื่องนึงมันก็มีเนาะ 20,000 ปลายๆถึง 30,000 ก็มียี่ห้อดังๆแบรนด์ดังๆนะครับ ก็ ลองไว้ คราวนี้ผมก็หาข้อมูลนะครับว่ายี่ห้ออะไรที่มันพอเหมาะพอควรกับงบที่เรามีอยู่ใน กระเป๋าของเรานะฮะ ผมกะว่าไม่อยากผ่อน ก็ซื้อสดเลยดีกว่ากัดฟันนะครับ ผมก็ไปเจอแอร์มาก็คือยี่ห้อตัวนี้ นั่นก็คือแอร์ tcl นะครับรุ่น T Pro Wi-Fi นะครับเป็นปี 2025 นะครับเป็นของปีนี้นะ ซึ่งส่วนใหญ่ เวลาเราไปซื้อมันก็จะต้องดูปีด้วยนะครับ ว่าเราได้แอร์ปีล่าสุดหรือเปล่า หรือถ้า เป็นแอร์ของปีหรือ2ปีที่แล้วแล้วมันถูกตังหน่อยแล้วทุกคนชอบใจพอใจก็ว่ากันไปนะครับแต่นี้เป็นตัวของ ปี 2025 คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นปี 2025 ก็ดูตรงนี้ครับข้อมูลจำเพาะของเครื่องด้านข้างครับจะอยู่ด้านข้างเห็นไหมฮะตรงนี้เขาจะบอกเลยว่าผลิต เป็นของปีอะไรเห็นไหมฮะ ปี 2025 แล้วแอร์ตัวนี้มันดียังไง โอเค ผมก็ไปค้นข้อมูลจำเพาะของเจ้าแอร์ tcl ตัวนี้นะครับรุ่นนี้นะครับ จากหน้าเว็บของ tcl นะฮะ อ่ะเรามาดูกัน อย่างแรกเห็นไหมครับ เราจะเห็นว่า ข้อมูลเบื้องต้นที่เขาให้มาเลยตั้งแต่ผมคลิกเข้าไปดูนะฮะ ขนาด 9,000 K หรือก็คือ 9,000 BTU K คือเติม0ไป3ตัวนะครับก็คือหลักพันนั่นเองนะครับ 9,000 BTU เนี่ยมันจะเพิ่มให้เป็น 9,530 BTU ได้เพิ่มด้วยแล้วคราวนี้ห้องผมเนี่ยจะต้องใช้ 18,000 BTU ผมก็มาดูว่า 18,000 BTU มันก็วงเล็บอีกเป็น 19,000 กับอีก 50 BTU แสดงว่าเราได้เพิ่มจากเขามาเนี่ย อีกประมาณ 1,000 BTU เลยทีเดียวนะฮะเพราะงั้นก็ดีกว่า ผมก็โอเค เก็บความชอบนี้ไว้ในใจนะครับ คราวนี้เรามาดูภาพนี้กันนะครับภาพแรก ก็เป็นตัว แอร์ tcl แต่จริงๆแล้วอันนี้รูปจากหน้าเว็บเนี่ยกับตัวจริงเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันก็คือว่าตัวจริงของผมจะเป็นแบบนี้จะมีตัว inverter อยู่ที่มุมซ้ายล่างของ หน้ากากแอร์นะครับก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามันรุ่นเดียวกันก็โอเคนะฮะคราวนี้ สิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นไหมครับด้านขวาบนมันจะมี ฉลากไฟประหยัดไฟเบอร์5แถมบวก1ดาวก็คือประหยัดไฟเบอร์5บวก1ดาวก็แสดงว่าประหยัดไฟมากกว่าประหยัดไฟเบอร์5ธรรมดาส่วนยี่ห้ออื่นอาจจะมี2ดาว3ดาวถึง4 5ดาวอันนี้ก็ว่ากันไปมันก็จะตามราคาตามยี่ห้อนะครับ คราวนี้มาที่ หน้านี้นะครับ เขาบอกว่าบานสวิงของตัวแอร์เขาเนี่ยเป็นรูปตัว S นะครับ ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ tcl นะครับมีรูขนาดเล็กที่มีการจัดเรียงแบบไม่สม่ำเสมอและมีขนาดแตกต่างกัน นะครับมากถึง 1,422 รู เพื่อเป็นการกระจายลมเย็น นุ่มนวลช่วยลดการปะทะผิวของคุณโดยตรงอันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกก็ ลองมาใช้ดู ก็เป็นวิวัฒนาการของเขานะครับ รูปต่อมานะครับ Smart Control บอกว่าเพลิดเพลินกับการควบคุมตลอด 24 ชั่วโมงได้ทุกวันผ่าน tcl Home App แสดงว่าเขามีแอปเป็นของตัวเองนะครับก็คือเป็นคล้ายๆกับ Smart Home นั่นเองก็คือถ้าเกิดแอร์คุณเป็น tcl แล้วก็มีทีวีเป็น tcl เป็นรุ่นใหม่นะครับผมเน้นนิดนึงว่าเป็นรุ่นใหม่ที่มันสามารถ พ่วงเข้าแอปได้นะครับหรือจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆที่เป็น tcl คุณสามารถเพิ่มไปในแอปของ tcl ได้เลยนะครับแล้วสามารถถ้าเป็นรุ่นใหม่จริงๆที่เป็น Wi-Fi เนี่ยอย่างแอร์รุ่นนี้เป็นระบบ Wi-Fi นะครับเขาบอกว่า ใช้งานฟังก์ชันจากระยะไกลผ่านแอปสำหรับอุปกรณ์อัจฉริยะสั่งการจากที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้หรือสั่งการผ่านคำสั่งด้วย Google Assistant อันนี้ก็เป็นลูกเล่นของเขานะครับก็แสดงว่าสมมุตินะครับว่า คุณ ทำโอมาเหนื่อยเลยวันนี้ดึกเลย นั่งรถไฟฟ้าหรือรถเมล์หรือขับรถกลับบ้านเนี่ย ก่อนถึงบ้านสัก10 นาที คุณสามารถสั่งเปิดจากแอปพลิเคชันของเขาได้เลย นะครับ เพียงแค่เข้าไปในแอปกดปุ่มเปิด แค่นี้แอร์บ้านคุณก็จะเปิดให้ พอคุณกลับถึงบ้านก็คือฉ่ำเลยนะครับก็เป็นลูกเล่นของเขาก็เป็นระบบใหม่ๆซึ่งยี่ห้ออื่นก็อาจจะมีเหมือนกันนะครับผม ต่อมานะครับ ลูกเล่นของเขาก็คือ Titan Goldfin คืออะไรครับ Titan Goldfin เขาบอกว่าสารที่ผสมเป็นเนื้อเดียวกันในคอยเย็นแผงคอยเย็นเป็นสิทธิบัตรเฉพาะของ tcl ระบายน้ำบนแผงทำความเย็นแบบรวดเร็ว ทนทานต่อการกัดกร่อน ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียและไวรัสอันนี้เป็นสิทธิบัตรของเขาแสดงว่าเขาจดสิทธิบัตรแล้วก็จะมีเฉพาะของ tcl นั่นเองนะครับผม ต่อมาครับ Real Copper 100% ก็คือท่อทองแดง 100% นะครับคือในแผง แอร์ของเขาเนี่ยเขาจะใช้ทองแดง 100% เลยก็คือว่าบางครั้งทองแดงจะมีส่วนผสมของอย่างอื่น อาจจะเป็นเหล็กเป็นนิกเกิลเป็นอะไรต่างๆเป็นส่วนผสมแต่อันนี้คือ 100% เป็นทองแดงเพื่ออะไรครับเพื่อลดการเสื่อมสภาพของท่อทนต่อการกัดกร่อนและเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานนั่นเองแสดงว่ามันต้องทน แต่ใช้จริงจะทนไม่ทนอันนี้ยังไม่ทราบต้องลองใช้กันดูนะครับต่อมานะครับFast Controlling เย็นไวภายใน30 วินาที สัมผัสประสบการณ์ให้ความเย็นอย่างรวดเร็วภายใน30 วินาทีอันนี้จริงไหม ผมลองติดแล้ว ห้องผมอ่ะจริงๆอ่ะใหญ่เกินเบอร์ของแอร์ 18,000 นะ ใหญ่กว่านิดหน่อยครับ คราวนี้เนี่ยเวลา ผมเข้าห้องนอนใช่ไหมผมก็จะเปิดแอร์ไว้ แล้วผมไปอาบน้ำสมมติผมใช้เวลาอาบน้ำผมเป็นคนอาบน้ำไวก็ประมาณสัก5 นาที ไม่รู้ว่าไวไปหรือเปล่านะแต่เป็นคนอาบน้ำไว หลังจากอาบน้ำเสร็จเนี่ยพอเข้ามาเปิดมาในห้องนอนนี่คือฉ่ำเลยนะครับอันนี้ผมยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงนะ ลองใช้กันดูได้นะครับ ฟังก์ชันต่อมาของเขานะครับคือ 3D Airflow นะครับ 3D Airflow ก็คือฟังก์ชันการไหลเวียนของอากาศ บานสวิงสามารถปรับได้ทั้งซ้ายขวาและขึ้นลงถึง4ทิศทางทำให้ผู้ใช้งานได้รับความสะดวกสบายในการใช้งาน อันนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุด ของ แอร์ tcl รุ่นนี้นะครับเพราะอะไรฮะ บางยี่ห้อจะมีแค่ปัดซ้ายขวา ใช่ไหมฮะ บางยี่ห้อจะมีแค่ปัดขึ้นลง อันนี้เป็นข้อจำกัดของแอร์บางยี่ห้อ ซึ่งผมไม่ชอบ ผมชอบที่จะเปลี่ยนทิศทางไปทางไหนก็ได้ จะขึ้นลงซ้ายขวาไปทางไหนก็ได้นี่ผมชอบมากนะครับ หามานานนะครับ ยี่ห้ออื่นก็อาจจะมีแหละแต่ว่า ไม่รู้สิ ผมปิ๊งที่ tcl รุ่นนี้นะครับ ต่อมานะครับ ความเย็นคงที่แม้อุณหภูมิภายนอก 60 องศาเซลเซียสนะครับ เขาบอกว่าการรักษาความเย็นที่เสถียรเนี่ยแม้อุณหภูมิภายนอกร้อนถึง 60 องศา โอ้โห อันนี้คืออาจจะเป็นทะเลทรายแล้วเนาะ ก็ยังทำให้คุณเย็นสบายแม้ว่าอุณหภูมิภายนอกจะสูง กล่องควบคุม e-box ของเขาเนี่ยยังระบายความร้อนด้วยอากาศไหลเวียน ช่วยให้มั่นใจได้ถึงการระบายความร้อนได้อย่างต่อเนื่อง แม้ที่อุณหภูมิแวดล้อมภายนอก 60 องศาเซลเซียส และความสามารถในการทำความเย็น 100% ที่อุณหภูมิแวดล้อม 50 องศาเซลเซียส อันนี้ก็คือเป็นวัตกรรมของเขานะครับ ที่เขาคิดค้นขึ้นมานะครับ แล้วก็มาถึงอันนี้ก็คือ Smart Inverter นะครับ ก็คือเป็นแอร์ระบบ Inverter นั่นเองนะครับ ก็บอกว่า ประหยัดเงินและประหยัดพลังงานด้วย Smart Inverter ด้วยการประหยัดพลังงานสูงสุดถึง 60% Inverter อัจฉริยะช่วยให้ไปถึงอุณหภูมิที่ตั้งใจไว้ได้เร็วยิ่งขึ้นอันนี้เขาเอาคิดค้นขึ้นมานะครับ ประหยัดพลังงานได้สูงสุดถึง 60% Safe Cleaning เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายและประหยัดเวลาในการเรียกช่างมาล้าง ระบบทำความสะอาดตัวเอง แบบนี้ก็ได้เหรอ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เขาบอกว่ามันจะปรับอุณหภูมิให้ลดต่ำจนถึงเกิดเป็นน้ำแข็งปกคลุมด้านในของแผงคอยเย็นนะครับ และเมื่อน้ำแข็งเกาะตัวเต็มพื้นที่ของบริเวณบนแผงคอยเย็นแล้วเนี่ย หลังจากนั้นน่ะจะทำการละลายน้ำเพื่อล้างสิ่งสกปรกฝุ่นและแบคทีเรียอย่างมีประสิทธิภาพ เจ๋งเว้ย เป็นลูกเล่นของเขาเลยนะ ครับผม และนี่ก็คือ แอร์ tcl นะครับ รุ่น T Pro นะครับ เป็นตัวของ 2025 ก็คือปีนี้เลยนะครับ ปี 2568 นั่นเองนะครับ ที่เขาผลิตนวัตกรรมของแอร์เขาขึ้นมานะครับ มาแข่งกับยี่ห้ออื่นรุ่นอื่น ผมบอกเลยนะ ราคาจับต้องได้อะ 10,000 กว่าบาท นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย จากที่ผม สอบถามรุ่นน้องมานะครับ ที่เขาเป็นช่างแอร์เนี่ย เขาบอกว่าจริงๆแล้วนะครับ แอร์ดังๆหลายๆยี่ห้อเนี่ย มันก็ผลิตที่เดียวกัน นะครับ เพียงแต่ว่า รูปแบบรูปทรงหรือนวัตกรรมต่างๆเนี่ยมันก็ใส่เข้าไปเพิ่มเติมตามของยี่ห้อนั้นๆรุ่นนั้นๆแล้วก็ตีแบรนด์ ส่งคืนให้บริษัทอันนี้จริงไม่จริงผมไม่ทราบนะแต่ว่าจากที่สอบถามมามันเป็นแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้น tcl ตัวนี้ผมว่า ผมอยากลองใช้ แล้วพอวันติดตั้งจริง ก็โอเค ใช้แล้วก็โอเค ผมถือว่าผมถูกใจนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือค่าไฟผมลด ผมติด ประมาณแค่ครึ่งเดือนนะครับ ครึ่งเดือน ค่าแอร์ ผมติดถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ผมติดปลายเดือน ปลายเดือนมิถุนายนนะครับ ประมาณ28หรือ29มิถุนายนนี่แหละ แล้วปกติค่าไฟที่มันจะมาที่เขาจะมาเช็คที่มิเตอร์เนี่ยมันจะมาประมาณวันที่15 16เพราะนั้นผมตีไปครึ่งเดือนครึ่งเดือนนี่ค่าแอร์ผมลดไปแล้วประมาณ 1,000 บาท มาดูบิลค่าแอร์กันเดี๋ยวผมจะไล่ ตั้งแต่ก่อนเลยนะ ตั้งแต่ต้นปีมาเลยต้นปี เดี๋ยวเรามาดูกัน ไปครับเดี๋ยวเรามาดู ค่าไฟย้อนหลังของผมกันนะครับตั้งแต่เดือน2นะครับ เดือน2คือกุมภา มาดูกันตาม รูปนี้นะครับ เดือน2เนี่ยน่าจะยัง หนาวอยู่รู้สึกว่าปีที่แล้วจะหนาวนานเนาะหนาวยาวอะครับมันจะอยู่ที่ 3,200 กว่าบาทนะครับ พอมาเดือน3เนี่ยเห็นไหมฮะ ร้อนปกติละค่าไฟขึ้นมาถึง 5,200 นะครับ เดือน4เมษาก็คือเดือนที่ร้อนที่สุดนะครับก็คือ 5,554 บาท เดือนที่5 5,527 บาท เดือนที่6 5,146 บาท ผมเปลี่ยนแอร์ตอนประมาณปลายเดือนของเดือนที่6นะครับ เดือนที่7ค่าไฟ เขามาเช็คที่มิเตอร์เนี่ยประมาณวันที่ 15-16 ราวๆนี้นะครับประมาณนี้ค่าไฟผมเหลืออยู่ที่ 4,217 บาท แค่ครึ่งเดือนนะครับตีไปประมาณครึ่งเดือน ถ้าเต็มเดือนผมว่าน่าจะลดมากกว่านี้นะ เดี๋ยวผมจะเอาบิล2ใบมาเทียบให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าผมไปแคปของคนอื่นมาหรือเปล่าหรือว่าเมคขึ้นมาเองหรือเปล่า มาดูกันครับ อันนี้คือบิล2ใบนะครับ ที่เป็นทางค่าไฟเขาแจ้งมาผมขออนุญาต เบลอ ชื่อของเจ้าของมิเตอร์นะครับเพราะว่าเป็นชื่อของคุณอาผมนะครับแต่ผมจะเหลือตัวหน้ากับนามสกุลท้ายๆไว้นะครับ แล้วก็อาจจะขอ เบลอ เลขที่มันสำคัญอะไรนิดหน่อยนะครับผมอยากให้ดูแค่ตัวเลขนะครับ ก็คือเดือน อะไรวะ เดือน6กับเดือน7นะครับ เห็นไหมฮะเดือน6เนี่ยจะอยู่ที่ 5,100 นะครับ46 บาทนิดๆนะครับมีเศษสตางค์ส่วนเดือนล่าสุดนะครับก็คือ 4,217 บาท 73 สตางค์อันนี้คือบิลสดๆนะครับ ที่ไม่ได้ ทำการแก้ไขอะไรนอกจากเบลอส่วนที่สำคัญออก นะฮะ นี่คือ แอร์tcl รุ่น T Pro Wi-Fi นะครับผม เป็นไงบ้างครับ ใครใช้ แอร์tcl อยู่นะครับหรือมีแอร์ยี่ห้ออื่นที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆที่ชมคลิปนี้ นะครับได้ ลองเอาไปใช้กันนะครับก็ลองเสนอมาที่คอมเมนต์ได้นะครับ ไม่รู้นะผมชอบใจ tcl ตัวนี้มากนะครับ มีนวัตกรรมที่เขาคิดค้นขึ้นมาเป็นสิทธิบัตรของเขาเองเลยนะฮะที่ไม่ต้องไปตามใคร นะครับผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือไม่ใช่พรีเซนเตอร์หรืออะไรของ tcl นะครับคือชอบก็มาบอกต่อ นะฮะ ส่วนใครใช้อยู่แล้วประหยัดค่าไฟได้จริงช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อย เป็นการยืนยันว่ามันประหยัดได้จริงไหมสำหรับการเปลี่ยนจากแอร์เก่า แอร์เก่าคือผมเก่ามากๆประมาณ20ปี มาใช้ tcl ตัวนี้ ประมาณครึ่งเดือนค่าไฟลดไปเกือบๆหรือเฉียด 1,000 แล้ว ถ้าเต็มเดือนผมว่าน่าจะลดมากกว่านี้ นะครับผมเชื่อว่าแอร์หลายๆยี่ห้อเขาก็ทำ มีวิวัฒนาการของเขาในการทั้ง ประหยัดค่าไฟ ยืดอายุการใช้งานของตัวแอร์นะครับหรือจะมีฟังก์ชันอะไรต่างๆที่เขาเอามานำเสนอนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รับชมคลิปนี้ และนี่ก็คือการลดค่าไฟได้จริงสำหรับ คือไม่ได้แค่แอร์นะ ตู้เย็นเก่าๆถ้าเปลี่ยนได้มีตังก็เปลี่ยนนะครับ ผมว่าจะช่วยประหยัดค่าไฟคุณได้ หลายตังค์อยู่นะฮะนี่แค่แอร์ตัวเดียวนี่ ประมาณเกือบครึ่งเดือนก็ ครึ่งเดือนนิดๆนะฮะก็เกือบพันละตีไป1,000อ่ะเลขกลมๆอ่ะ ถ้าเดือนหนึ่งล่ะ มันต้องมี1,000 กว่าบาทดีไม่ดีถ้าลดได้ถึง 2,000 นี่ผมยิ้มเลยนะ ผมเอาเงินส่วนต่างค่าไฟไปใช้อย่างอื่นได้เยอะแยะเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้มากไปกว่านั้น อยากบอกคนรู้จัก อยากบอกพ่อแม่ เพื่อนๆของท่านก็แชร์ กดไลค์ให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปดีๆมาให้ดูกันอีก ส่วนใครที่ชอบ แอร์tcl ตัวนี้อยากได้ก็ลอง ไปเลือกซื้อเลือกใช้กันดูได้นะครับ ผมว่าคุ้มครับกับเงินที่เสียไป ลองดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชม สวัสดีครับ